สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนำเด้อจ้า มื้อนี้สิพามากิน
นี่หยัง
<coughs> ตำหนวดหมึกกระดองจ้า
ตำหนวดหมึกกระดอง
ใหญ่ใหญ่
พี่น้องสิว่าอยู่มื้อนี้เป็นหยังคือมาสองคนน้อ อีกผู้หนึ่งไปไสครับ
เอื้อยว่ากินผักน้อยโพดจ้ะ เลาเลยเป็นไข้
เลย โอ้ อีกผู้หนึ่งเป็นไข้ครับบ่ได้มานำเนาะ หัวลมหนาวมามือเดียวครับ บัดยามกลางเว็นแนวนี้พัดแดดแดดครับ บัดค่ำมาพัดหนาวเนาะ พยายามดูแลรักษาสุขภาพกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ได้มาเป็นตำหนวดหมึกกระดองครับ ตำใส่เส้นข้าวปุ้นเบิ่ง หนวดใหญ่ๆเลยครับมื้อนี้ <laughs> มาพี่น้องมาแซ่บๆครับ นี่กรรไกรมาตัดนำ เห็นบ่ บอกพี่บอกน้องเขาแหน่อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพคือกันได้ เนาะ นี่หนวดใหญ่ๆ
ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนำเด้อจ้า
ตำ
เพราะว่าช่วงนี้มันก็เข้าฤดูหนาวแล้ว
ฤดูหนาวแล้ว
จ้ะ
ปลายฝนต้นหนาวครับเพิ่นว่าช่วงยามนี้แหละอยากเป็นไข้เป็นหนาว
แต่น้องวุ้นคือบ่เป็น น้องวุ้นยังงงอยู่
เอาตอนใหญ่ๆแล้วเนาะพี่ <laughs> เอ็นอ่อนขาวๆครับ มีทั้งเส้นข้าวปุ้นแหน่แม่นบ่แม่นกตำให้มื้อนี้
แม่นจ้ะ
ซื้อมาตำกินเองครับ
<laughs>
หนวดใหญ่ๆ
ถ้าว่าพี่น้อง อยากให้ น้องวุ้นกินหมูหันก็ ฟ้าวกดติดตามให้ฮอดห้าหมื่น แม่นบ่พ่อดำ
คันได้ห้าหมื่นจะได้กินบ่
แม่นจ้ะ
ไผสิเลี้ยง
พ่อดำจ้ะ
แม่นซะบ่บาดนี้ เอาตัดหนวดหนึ่งซะก่อนเนาะครับเนาะ อันนี้ไว้อ้างพี่น้องหนวดใหญ่ๆครับ
อื้อหือ
หูบเส้นข้าวปุ้นนำมื้อนี้
น้องวุ้นมักกินนี่แหละ
กรอบๆกรุบๆบ่จัก โอ้ คือมีแต่หนวดใหญ่ๆนะครับ เอาเพื่อพี่เพื่อน้องเฮา อืม อืม แครอทครับ อืม ได้มาหัวใหญ่ๆ หวานเนาะ
ยังบ่กินจ้ะ <laughs>
กินผักกินมีหลายๆมันจั่งบ่เป็นไข้เป็นหนาวเพิ่นว่า เบิ่ง ข้างหลัง เหลืองเบิดแหละครับข้าว อืม เส้นข้าวปุ้น แซ่บอยู่บ่คือบ่ปากบ่ติงบัดนี้
แซ่บหลายหลายจ้ะ มื้อนี้ให้พันลูก
อืม มีแต่หนวดใหญ่ๆครับ ยำมือแหลกๆบ่ เตะลงโกเลย
แม่นจ้ะ <laughs> เพราะว่ามันหยำบ่ได้ไง มันใหญ่โพด
ไงบ่ฮะ ซอยตอนพอดีเลย
อยากให้เห็นตอนบางดาเด้
กรอบแห้งเนาะ
อืม
<laughs> อันตอนใหญ่นั่นเดี๋ยวถึงตัดไหม อืม หวานอยู่แครอทนะ ผู้ใดคิดฮอดน้องวายก็คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้เพิ่นตอบคอมเมนต์เนาะ มื้อแลง
ถ้าว่าคิดฮอดไวไวนี่ก็ติดตาม บ่ซั้นก็กดไลก์ บ่ซั้นก็กดแชร์เด้อจ้า
จักมื้อใดแล้วเพิ่นสิได้มาเนาะ
มื้ออื่นก็น่าสิมาได้อยู่มั้ง
อื้อหือ
อันนี้กรอบเนาะ
แต่หนวดเดียวก็ยังสิกินบ่เบิดอะ ใหญ่
ใหญ่แรงจ้ะ
สามหนวดพู้นครับ แต่หนวดใหญ่ใหญ่ <laughs> ผักหมี่ช่วงนี้ก็บ่ บ่ บ่ค่อยหลาย เพราะว่ากำลังปลูกครับ
ปลูกหรือว่าเริ่มหมดสวน
<laughs> เริ่มเบิดสวน อื้อหือ แต่ว่าแครอทกรอบแรง
เฉพาะกระต่ายมันถึงมักกินเนาะ
อืม
มันหวาน
องุ่นบ่ครับ
เอาอยู่จ้ะ แต่มันตอนใหญ่โพด
อืม ต้นน้อยองุ่นอะ
พ่อดำชิมนี่เบิ่งกรอบกรอบ
อืม นี่ก็กรอบคือกันครับ
บอกได้เลยว่ากรอบส่ำกัน
อื้อหือ
<laughs> เกือบถูกหน้าน้องวุ้นบ่นำก็ได้
เกือบดีดตากัน
พี่น้องคงสิสงสัยนะว่าอิหยัง แล้วก็กลับไปเบิ่งภาพสโลว์เด้อจ้ะ
เพิ่นว่า พ่อกับลูกว่าแม่นอ้ายกับน้องพู้นนะ <laughs> พี่น้องเพิ่นแซวมา
นี่ตอนพอดีพอดีสำหรับน้องวุ้น
อืม อืม อื้อ กรอบคัก แซ่บแซ่บเพื่อพี่เพื่อน้องนำแหน่มื้อนี้ น้องหวายก็บ่มา เป็นไข้
เพื่อ เพื่อเอื้อยวายนำติล่ะ
พาไปหาหมอแล้วเพิ่นก็ว่าไข้ธรรมดาดอกพี่น้องเอ้ย บ่ต้องเป็นห่วงเพิ่นว่า
มื้ออื่นเพิ่นก็มากินได้อยู่ดอกน้องวุ้นว่า
<coughs> ไข้แตกเลย ผู้ใดสิมาเกี่ยวข้าวซอยก็มาเด้อครับเด้อ เว้าปานเพิ่นมีนาหลายเนาะ
<coughs>
อันนี้ก็ตัดนำ
หน้าสอง หน้าสองทุ่งฮอดอยู่บ่เดะ
จักเดะ นาวังไห้ เอา หนวดที่สองต่อครับ เอาทางข้าวปุ้นก่อน กินได้คู่มื้อว่ามันข้าวพู้นเด้อครับนี่
เพราะว่ามันเป็น
ข้าวปุ้น
คันซั้นเขาก็เอิ้นว่าปุ้น แต่อันนี้มันมีข้าวนำ เขาก็เลยมาเอิ้นว่าข้าวปุ้น <laughs> มันเว้าคนเดียวน่ะหัวคนเดียวแหละนะปัญหา
หอมกันสองคนอยู่เด้
ไม่ หมายถึงว่าเว้าคนเดียวหัวคนเดียวแหม มักกินอันนี้
หือ กรอบเนาะ อืม ยุบใส่ผัก ว่ามันห่อ
<laughs> บ่น่าหันไปหาเลย มันตลกอะ
เอาแบบมีความสุขเฮฮาครับ บ่ต้องเน้นกินแซ่บเนาะ
แม่นจ้ะ เอาแบบมีความสุขก็พอ
อืม กำลังบด อืม อืม หนวดใหญ่ๆ โบราณกัดหมักแตงเลย <laughs>
เต้าแตง
ยำแข่งกัน <laughs> ครับ กรุบกรอบกรุบกรุบ อืม หนวดทั้งนองบุญแห่งใหญ่ครับ <laughs>
อื้อหื อ สิกินไหวบ่นี่
น้อย
บ่เบิดก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะพี่น้อง
สู้ตายครับ เอา สองพลังบ่แห้งเหรอ <laughs> ของแนวแสบก็ดอเนาะ
แซ่บจ้ะ มื้อนี้พ่อดำให้จักลูก
อืม
มื้อนี้ มื้อนี้พ่อดำให้จักลูก
เอาบ่ทันละให้จักโลกเลยบ่มื้อนี้นะ
แม่นจ้ะ
อืม
นึกว่าสิเผ็ดก็บ่เผ็ดเนาะ
อืม อืม เจอตอนใหญ่ <laughs> อืม แดดส่องมาแล้ว
บดไปนานนานก็ดีนะเนี่ย
เฮ็ดได้สิกินเบิดบัดนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ต้องเอิ้นพี่น้องถึงสิกินเบิด
แต่ละมื้อมาสามมื้อนี้มาสอง
แต่ แต่ละมื้อมาสามแม่นบ่
อืม
แล้วเคยกินแบบนี้แม่นบ่
แม่น
มีจักอันถึงเบิด พ่อดำว่า
ผู้ตัดก็ตัดตอนใหญ่ๆ <laughs> สะออนหนวดใหญ่ครับ หืม
ก็บ่ดำเลยเห็นตาข้างเดียวตาข้างหนึ่งก็หุบไว้ <laughs> มันตลกแหม อื้อให้ชิม
หืม ผมขอตอนใหญ่อยู่ครับ หืม เอาไว้เมื่อสู่แม่นกกินเนาะ สู่แม่นกสู่ไอ้วาย
กินทำนี่ก็อิ่มละ
อืมเล่มข้าวปุ้นไปเฮา เผ็ดบ่เดี๋ยวนี้
บ่จ้ะ
หืม
หือ
อิ่ม
<laughs>
<laughs>
ถ้าว่าก่อนสิอิ่มก็ ฝากให้พี่น้องซื้อของช่วย บ่ซั้นก็กดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า ถ้าบ่ซื้อของช่วยก็ดาย
แซ่บครับ เอา
<laughs>
ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ให้เด้อครับเด้อเป็นกำลังแรงอกแรงใจเนาะแต่ว่าผู้ที่เป็นไข้ก็จักว่าสิฝืนอยู่บ่จักพี่น้อง <laughs> อยู่เฮือนเนาะไข้แตกเลยไข้แต่เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ครับบ่ได้หยุดโรงเรียนพอดีเอาโควิดก็ รักษาตัวเองได้พี่น้องเอ้ยผู้ที่เป็นติดโควิดอยู่เดี๋ยวนี้ก็ บ่าวดำกับน้องบุญน้องวายก็เป็นกำลังแรงใจให้คือกันเด้อครับเด้อ อันนี้กินบ่เบิดครับอิ่มเลย <laughs> ยังหนวดหนึ่งครับ
หนวดก็ใหญ่ใหญ่ซะ
เอาเมื่อไว้กินอีกเพื่อรอบแรกหิวอีกครับอันนี้ก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามครับลงมา พอดียามบ่ายๆเนาะพากันกินข้าวบ่ายได้ อิ่มอยู่บ่น้องวุ้น
อิ่มจ้ะ
อิ่มอีหลีนี่
จ้ะ
เอาหัวให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งอีกจักบาทแหน่ เอาขอบคุณหลายๆครับบ่ว่าสิเข้ามากดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังแรงอกแรงใจ ดีใจได้เห็นพี่น้องคอมเมนต์มาก็ได้ <laughs> เนาะผู้ท้าตอบก็ท้าตอบครับ เอาก็ขอขอบคุณหลายๆครับบ่มีหยังฝากพี่ฝากน้องแล้ววะมีแต่ฝากเพิ่นกดไลค์เนาะกับซื้อไข่ครับ ไข่แคบหมูกระเทียมโทนครับ ฝากพี่ฝากน้องซื้อซอยเด้อครับ เด้ออยู่ดีมีแฮงกินข้าวแซ่บนอนหลับครับ สู่คู่สู่คนสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ